อะไรปะ
เนี่ยฟิลเตอร์ออก <laughs> ไม่คือมันก็ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกแต่แค่มันมืดๆอ่ะ ดูดิแสงห้องมันมืด
มาทายเพลงกันดีกว่ามั้งมาฟิลเตอร์ทายเพลงกัน
ถ้ามีฟิลเตอร์มันก็ดี
ได้ กดไปดิกูอยากไปกด รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายไปเย็นก็ยัง I love you อ่ะตามมึง
ไม่เอาอ่ะมันสดฟิลเตอร์มันสดไม่ชอบ เดี๋ยวให้มึงเล่นอีกรอบหนึ่ง
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้
เมื่อกี้กูรักก็คือรักมันต้องได้แล้วอ่ะเออสอดชงมันไม่ได้แล้วมันจะเดี๋ยวโหย
อ๋อจริงเหรอเอาใหม่ใหม่กดใหม่กดใหม่
เฮ้ย
รัก ก็คือรักหลงก็คือหลง ชาวประมง น้ำตายใจ
หัวคน ฟังคืองงมากเลยทำไมพี่ต้าร้องสดดีกว่าที่เอาลง YouTube อีกอะ <laughs> จริง
จริง
ตอนนั้นมันเพิ่งเริ่มไงหมายถึงแบบเราเพิ่งเข้าวงการนี้
รู้เท่าไหร่แล้วบูม
จะ 7,000 แล้ว
จริงเหรอ
เยอะมาก ก็ฝากอันนี้ไว้ด้วยนะครับทุกคนตรงนี้นะครับ 95 Love Family ใน VV Live นะครับ สมมติแบบว่า
นึกว่าฝากอันนี้ด้วยนะครับไอจีวีเซบูม
ว่างๆว่างๆ <laughs> ว่างๆนะครับว่างๆก็เข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝาก Instagram ด้วยนะครับ
หาแสงหาแสง
ฝาก Insta ไม่มันดับไงกลัวมันดับฝาก Instagram ด้วยนะครับ ตรงนี้เลยครับ อันนี้เลยนะครับ นั่นคือ ไหนฮะ
นึงกินนมหน่อย
กันได้
ยังไม่หยุดกินนมเลยมันหยุดกินไม่ได้มึง
มันอร่อยใช่ไหม
อร่อยมากครับหนึ่งไปหนึ่งทุกคนถอดตาเข้าไปหนึ่ง จับไม่ถนัดมือเลยครับทุกคน กินนมก่อนนะครับ
มึงกีตาร์เกะกะมากอ่ะ
ไม่มึงมันต้องกินยังไงให้เห็นแบรนด์เขาวะ
ต้องหันข้างเขาไม่กินหน้าตรงกันงงมากเนี่ย
อ๋อจริงเหรอ ขันงี้เหรอ
เออ แล้วก็เกียร์ขวดแล้วก็กินเออ
ปากกูต้องแบบนั้นด้วย
ก็กินเหมือนน้ำปกติมึงแค่ฝืนไว้ถ้ามึง <laughs>
กูต้องมองกล้องเลย
แย่มากกันตอนเนี้ย ไม่ต้องกิน product ไม่ต้องมองกล้องก็ได้เออยกดื่ม
จริงเหรอ
เหมือนเราดื่มนมอ่ะ เฮ้ย
ดูอยู่เหรอ
คือไม่รู้เลย
<laughs> ไม่รู้เลย
โอ้โหคนดู 7,000 คนอย่าลืมไปหาซื้อกันด้วยนะครับ เมจิ อุ้ยทำไมมันใกล้ขนาดเนี้ยงง อย่าลืมไปหาซื้อกันด้วยนะครับสำหรับนมเมจิ สูตรแลคโตฟรีนะครับ
มึง dolly กล้องมา
ซื้อแล้วอร่อยไหมครับกินหรือยัง เอ้ยไม่น่าอันนี้ไม่น่าอันนี้ไม่น่าจะได้เท่าไหร่นะครับ
อิ่มอร่อย
ต้องซื้อแล้วครับต้องซื้อ
ห้องจีสกปรกจัง ไม่ใช่
เยอะมาก 7,000 คน หรือว่าวันนี้มาเร็วคนเลยมันเยอะคนเลยมันเยอะคืออะไรวะคนดูเลยเยอะ อันนี้ 7,000 คนนี่คือ 7,000 คนจริงๆป่ะครับหรือว่า เป็นบอท
จีมองอะไร
อย่าหาทำ
จีมองอะไร
จีบอกอย่าหาทำ
จี จีมองอะไร จี จี
กดมึงเป็นเรื่องธรรม